วันนี้น้องมีรถมานำเสนอ1คันบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กับ Toyota Sienta 1.5V ปี 20 และคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,800 บอกเลยคันนี้ Option จัดมาเต็มนะผมไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยเลยมีไฟตัดหมอกมาให้นะและคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผู้ใช้เดิมเขาแต่งมาแบบโคตรเยอะพี่แล้วมันเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยผมและคันนี้ได้ติดตั้งกล้องรอบคันมาเรียบร้อยเลยนะกระจกข้างแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะด้านในโคตรสวยพี่ด้านในของเขานะผมได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะผมหน้าจอ touch screen เรียบร้อยเลยนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะแล้วคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับผมโคตรสวยพี่สนใจคันนี้นะผมดูคลิปตัวเต็มให้จบเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีมีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คันมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้น้องมีรถครอบครัวมานำเสนอ 1 คันครับผมกับ Toyota Sienta 1.5V ปี 20 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,800 ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทออกรถเนี่ยจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีผู้ร่วมและเรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะผมสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยบอกเลยคันนี้ Option จัดมาเต็มนะผมผู้ใช้เดิมเขาดูแลมาโคตรดีพี่ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะผมโคมไฟสวยๆใสๆเลยนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผู้ใช้เดิมเขาได้ไปหุ้มมันนะผมทำให้มันดูดำแบบนี้นะทำให้มันดูดุๆนะแล้วไฟตัดหมอกเขามีมาให้เรียบร้อยเลยนะผมบอกเลยเขาจัดมาแบบโคตรเยอะพี่และคันนี้นะผมความพิเศษของเขาได้กล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะโคมไฟทั้งสองข้างนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมดูโคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะนี่เป็นได้เป็นคู่หน้าไฟโปรเจคเตอร์นะผมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะกระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆนะผมมาพร้อมกับทะเบียน 71สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ นี่นะแล้วกระจก part เดิมทั้งคันนะผมเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะ น้องสกรีนมาให้หมดแล้วนะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ราคา 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 9,800 นะผมแล้วล้อแม็กของเขาโคตรสวยดูนะมีผู้ใช้เดิมติดตั้งมาให้แบบนี้เลยนะครับผมคือซื้อไปนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะ คันนี้นะผมดูดอกยางเหลือๆแบบนี้เลยนะผมเหลือใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอนแล้วก็เบ้าชงเบ้าโช้คของเขานะผมเดิมๆจากโรงงานนะไม่มีการแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะผมโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้ที่ความจมน้ำชนหนักมาแน่นอนและคันนี้ได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยบอกเลย 1.5 นะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะใช้งานกันได้แบบสบายๆแน่นอนประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ นี่นะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยคิ้วกันสาดมีมาให้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมบอกเลย Option ข้างในของเขาโคตรสวยพี่คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนนี่สวยแบบนี้เลยนะพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction นะผมเครื่องเสียงวิทยุเป็นแบบ touch screen มาเรียบร้อยเลยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับการราคา 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,800 บาทนะสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยอยู่ที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาให้1จุดนะดู องค์แอร์แบบโคตรเย็นที่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมดูหัวน็อตนะครับผมหัวน็อตเสาเอนะดูไม่มีการขับเยื่อแน่นอนน้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างเลยนะครับ เรามีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะครับผมแล้วก็เช็คระบบไฟต่างๆให้ทั้งคันนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้หมดนะผมพี่ๆซื้อไปนะไว้วางใจแน่นอนใช้งานกันได้แบบสบายๆอีก 10,000 กิโลเลยนะครับผม เรามีบริการรถสไลด์ให้อีก1 ปีนะดู แผ่นพงแผ่นเพจนะผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้มาเป็นสีดำนะครับผมบอกเลยโคตรสวยพี่ผู้ใช้เดิมของเขาดูแลดีมาก ฝั่งของนี่นะครับผมประตูนะดูสวยๆแบบนี้เลยกระจกนะเป็นยี่ห้อโตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูของเขายังสวยเลยนะผมนี่แล้วตรงนี้นะ ได้มันเป็นหนังขูดนุ่มนะผมเดินได้เป็นตะเข็บได้สีส้มนะ สีเดียวกับตัวเบาะนะครับผมและคันนี้นะน้องบอกเลยความพิเศษของเขานะนี่ ได้เป็นประตูไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะสะดวกสบายแน่นอนและประตูไฟฟ้านะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมไม่ใช่ได้ฝั่งเดียวนะนี่ ดูบอกเลยโคตรสวยพี่ เป็นรถสายครอบครัวมินิได้แบบว่าสบายๆนั่งกันแบบชิลๆเลยนะ ดูนะครับผมตรงนี้ได้3คนข้างหลัง3คนข้างหน้า2คนโอ้โหน้องบอกเลยว่าโคตรชิลพี่ เดี๋ยวนี้นะครับผมดู ผู้ใช้เดิมเขาละเอียดมากนะเขาติด แบบนี้มาให้เลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้ซื้อไปนะผมกับราคา 519,000 บาทนะซื้อไปนะผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยหัวนองหัวน็อตเดิมๆทั้งคันแน่นอนน้องรับประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้บิความจมน้ำชนหนักนะพี่ๆซื้อไปตรวจเจอนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แต่ชอบตรงนี้นะครับผมดูประตูได้เป็นแบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยแล้วประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะ ล้อแม็กบอกเลยโคตรสวยพี่ดูล้อแม็กของเขานะผมแต่งมาให้เรียบร้อยได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะ ดอกยางคือแบบเหลือๆเลยครับผมใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอนได้เป็นยางปี 24 นะสำหรับ รถคันนี้นะผมบอกเลยได้ยางปีใหม่ด้วยและคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเลยนะผมดูสวยๆแบบนี้เลยนะซื้อไปคือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะผมที่ปลาฉลามก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะดู บอกเลยผู้ใช้เดิมของเขาแต่งมาแบบโคตรเยอะพี่ได้กล้อง 360 องศาด้วยนะ ไฟท้ายนะผมเป็นแบบ LED นะครับผมดูลมควันเป็นสีดำนะโลโก้ต่างๆเป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลย และคันนี้ผู้ใช้เดิมของเขานะนี่ เปลี่ยนตรงนี้มาใหม่นะครับผมมันไม่ใช่ไฮบริดนะมันเป็นตัวธรรมดานะผมแต่ผู้ใช้เดิมเขาเปลี่ยนเป็นไฮบริดนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีก2จุดนะ กล้องถอยก็มีเซ็นเซอร์ก็มีน้องบอกเลยว่าโคตรเยอะพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะผมแต่คันนี้นะนี่ เรามาดู โอ้โห ดูบอกเลยกว้างขวางมากครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะกับราคา 519,000 บาทกับ Toyota Sienta 1.5 V คันนี้นะผมดูรางนงรางน้ำนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ เป็นองค์เม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มแน่นอนหัวน็อตไม่มีการหักไปเยื่อนทุกจุดเนี่ยน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะครับคันนี้ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะสนใจนะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะน้องอยู่ทุกวันนะครับผมสนใจแท็กมานะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้หรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะผมเดี๋ยวน้องติดต่อกลับเองก็ได้นะครับดู สวยๆแบบนี้เลยนะผมกับราคา 519,000 บาท สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทออกรถเมียจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนร่วมนะครับทำอาชีพอะไรนะทักมาหาน้องได้เดี๋ยวน้องลองคุยหรือว่าปรึกษากับไฟแนนซ์ให้ได้นะครับผมถ้าไปได้นะน้องดันเคสให้เต็มที่เลยนะครับ นี่ดูบอกเลยโคตรสวยเลยพี่ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะดู สวยๆแบบนี้เลยนะผมโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดก่อนส่งมอบประตูรถทุกครั้งนะกระจกพาเดิมทั้งคันเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะผมที่น้องบอกนะว่า มันเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะผมดู ฝั่งนู้นก็ไฟฟ้าฝั่งนี้ก็ไฟฟ้านะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ดูเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนนี่ เบาะหนังตึงๆคือแบบนี้เลยนะผมผ่อนอยู่แค่ 9,800 นะสำหรับเจ้าคันนี้นะผม เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะหรือว่าไม่สะดวกมานะผมน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมพี่ๆอยู่บ้านก็สามารถออกรถได้นะขอแค่ทักมาหาน้องเดี๋ยวน้องส่งไฟแนนซ์วิ่งไปให้เลย ดูสวยๆแบบนี้เลยนะหัวนงหัวน็อตนะครับเดิมๆทั้งคันนะเขา ไม่มีการกลับสีกองไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเอามาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ด้านหน้าของเขาโคตรสวยพี่บอกเลยว่าแผงประตูของเขานะผมโคตรสวยพี่ให้มันเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยผมแล้วมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะ Option จัดมาเต็มนะผมกระจกข้าง นะผมเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะผมก็ฝั่งกระจกฝั่งคนขับนะผมเป็นแบบออโต้นะตรงนี้มาเป็นหนังหกนุ่มให้เรียบร้อยแล้วผมนะเดินง่ายมาเป็นป้ายตะเข็บสีส้มนะครับกระจก part เดิมทั้งคันนะเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะผมเรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตสวยๆนะไม่มีการขับมาเยี่ยนแน่นอน แล้วฝั่งนี้นะผมดู ผู้ใช้เดิมของเขานะโคตรละเอียดนะพี่ Option แบบว่าใส่มาโคตรเยอะเลยน้องจะพาไปดู Option ด้านในนะผมบอกเลยคันนี้ Option แบบ เยอะจริงๆนี่นะผมได้มาเป็นกุญแจแบบ push start นะกุญแจด้วยสตาร์ทด้วยมือนะแล้วตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้1จุดนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยเลยนะผมเดี๋ยวน้องขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยพี่ดู นี่นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านวิทยุได้เลยนะครับ ผ่านพวงมาลัยแบบนี้เลยนะ และคันนี้ผมสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะผมคันนี้ไมล์อยู่ที่แค่ 135,000 กิโลเมตรนะครับดูสวยๆแบบนี้เลยหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องจะพาพี่ไปดูกล้องนะ บอกเลยว่ากล้องคันนี้โคตรสวย นี่ กล้อง 360 องศานะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ได้กล้อง 360 องศามาแบบนี้เลยครับผมพี่ๆซื้อไปนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผมเดินหน้าถอยหลังกระจกข้างกระจกขวามีมาให้หมดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ Option ถือว่าจัดมาเต็มยิงเลย นี่นะผมไฟพาหมากมีมาให้เรียบร้อยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคันนี้ได้มาเป็น หัวเกียร์แล้วผมไม่มีการลอกล่อนเลยนะเป็นแบบขั้นบันไดนะแล้วก็ได้คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนครับผมแล้วก็ได้จะเป็นเบาะหนังแบบตึงๆฟูๆแบบนี้เลยแล้วก็เดินได้มาเป็นด้ายตะเข็บใต้สีส้มนะผม มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะโคอนโซลหน้านะผมได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะได้กล้อง 360 องศามารอบคันเลยนะแล้วก็กระจกมองหลังของเขานะผมผู้ใช้เดิมก็ติดตั้งมาใหม่นะและนี่ดู มีกล้องบันทึกหน้าให้เลยนะครับผมบันทึกหน้าบันทึกหลังต่างหากนะติดตั้งมาเรียบร้อยเลย นี่ม่านกันความร้อนนะครับผมนี่โอ้โหโคตรใหญ่ ไฟส่องแผนที่นะผมได้เป็นสีขาวโคตรสวยพี่บอกเลยโคตรสวยเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะกับเจ้า Toyota Sienta 1.5V ปี 2020 คันนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,800 นะผมขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทออกรถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับมาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่กับราคา 519,000 บาทนะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยกล้อง 360 องศามีมาให้นะได้มาเป็นล้อแม็กนะผมยางกับร้านมากยางปี 24 ยางปีใหม่เลยไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกมาให้ไฟ daytime running light มีมาให้เรียบร้อยเลยนะพร้อมกับทะเบียน 71 สวยๆแบบนี้เลยนะผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักหาน้องได้นะผมเบอร์โทรด้านล่างหรือว่า add ไลน์มานะเดี๋ยวน้องส่งข้อมูลเพิ่มให้นะผมเรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะฝากระโปรงของเขานะผมหัวน็อตไม่มีการขาดไปเยอะนะหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหลี่ยมต่างตัวละคมๆแล้วก็รูระบายอากาศคมๆแบบนี้เลยนะครับผมรอยเหรียญบาทมีมาให้เห็นแผ่นกันความร้อนมีมาให้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมดูสติกเกอร์จากโรงงานมีครบนะครับดูสวยๆแบบนี้เลยนะ สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยกับราคา 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 9,800 บาทนะผมขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทออกรถให้จบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะ เราเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะเราอยู่กันที่เสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์นะผม ตัวเครื่องของเขานะไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะผมเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะหากพี่ๆสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยนะผมเน้นย้ำกันอีกรอบนึงกับ Toyota Sienta 1.5 V ปี 2020 คันนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,800 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทออกรถจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วม สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยครับผมวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะขอบคุณครับ